แล้ว อุ้ย เสียงปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่เลยครับ
แม่นยัง
สวัสดีแมวบองพระโอษฐ์กุปเคลีย ขออภัยวันนี้ข้ามเขตมานิดนึง เพื่อที่จะมาเปิดงานงานนี้ มนต์อวยป่วยบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวผมจะพาไม่ต้องเปิดหรอกเดี๋ยวเราเปิดเอง
ขนมตัวนั้นแม่
สิกา
ขนม
จะพาไม่ต้องมาเลยเดี๋ยวเราเปิดงานเอง
เนาะ
สำหรับวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานนี้นะ
แม่นยังบัด
ไม่ต้องมามีเรื่องมีราวเลย M79 เราเตรียมพร้อมหมดแล้ว
โอ้
จากปากว่าเอาน้อยหนามาเคี้ยวเล่นนะ มันทำอะไรนักหนาเนี่ย เอ๊ะ ขอให้ดูมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ให้อยู่ในความสงบนิ่งๆใครจะเต้นก็ห้ามไปเหยียบตีนกันถ้าจะเหยียบตีนกันไปเหยียบกับระเบิดกูที่คูถังไว้นู่น
ว่าคือบักเลียนตับต้นกล้วยแต่บัว
คนละคน
คนละคนบอก
เอาแล้วนะพูดเรื่องหลุมนิดหน่อย ไอ้ที่คนร้องไว้น่ะกูขุดแย่เฉยๆกูไม่ได้ข้ามเขต แค่ขุดแย่มันรู้มันยาวแปลมันไกล
แม่นบ่แม่นดอก
แค่ขุดแย่ก็หาว่าเราขุดร่องข้ามเขต ถมแล้วถมแล้ว
มันคือบักนั่นอีหลีที่เดียวนี่
ใครคนละคน
คนละคนบ่
คนละคน
แล่นต่ำต้นกล้วยเก็บบ่มื้อนี้ เออเอามาโลดบ่ต้องอายดอก
คนละคน
ลมมาสั่นเว้ย มันจะจากอายคนคือหยังนี่แหม่
มันเล่าเรื่องบักไดเดี๋ยวนี้
บักแล่นต่ำต้นกล้วยใส่สุดจังสีละเนี่ยมื้อนั้นน่ะ
อย่างนี้นี่
เออ หัวเขาว่าแตกเบิดละติเอา บ่ข่อยสงสัยหมองแล่นหลายๆเจ้าแล่นไปใส่หยังต้นกล้วยสันนิดเดียวนี่ โอ้ยเนาะ มันสิล้มสิตายย้อนนี่
พูดเรื่องอะไรวะพูดไม่เข้าใจเลยเนี่ย
เจ้าบ่เข้าใจ แต่ว่าสิกล้าเจ้าคุ้นๆเนาะ
คุณยังไง
พอเห็นเด็กน้อยนั่งกินอยู่หันแม่แตกโคบๆเลย
อย่าบอกเขาสิ
เอาเชิญท่านเจ้าหน้าที่ปราศัยงานเฮามือนี่จุดประสงค์อีหยังจังใดเว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง
งานสำหรับงานของเราคืนนี้ก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลย
ว่า
ดูได้ก็ดู ดูไม่ได้ก็ต้องดู
เจ้าหน้าที่เฮามามื้อนี้เบิดกลมเบิดกองเลยบอกครับหัวหน้าคือจังได
มาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวนี่
เออ มึงว่ากูใจไหมล่ะ
จะได้จังกล้าข้ามฟังมาผู้เดียวนะ โอ้ย
เอากูทมร้องแล้วคงไม่มีปัญหาหรอก
ว่าแล่นตำต้นกล้วยบ่เก็บอีหลีติวะ โอ้ยตำบัก
มันพูดเรื่องอะไรของมันอีกเนี่ย
นี่ดอก ปืนมันบ่เข้ากับใบหน้าเนาะปืนก็ได้
ไม่เข้ายังไงวะ
ฮะ
ปืนน่ะนี่
คือของลูกข่อยแต่บัว
เอ้ย คนละกระบอก
เย้
เออ
เปิดงานบ่นี่ เปิดแล้วไป
ฮะ
เปิดแล้วไป
เอาคำสุดท้าย
เอา
เปิด
นี่มาเปิดง่ายแต่ละไตหล่อนนั่นแต่
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว โอ้ยคันสิเว้าจังสีข่อยก็เว้าเป็นดอก เป็นหยังบัด
เอากูขึ้นทีกูขึ้นไม่ได้นี่
โอ้ยไม่อยากครับซื้อตัวนี้แหละ อยากแต่น้ำสิกะ ไปแล้วบัด โอ้ย สิเปิดพ่อสำนีข่อยเปิดก็ได้ดอก บ่ต้องฮอดเจ้าหน้าที่ดอกกันที่พ่อสำนี
อย่าพูดดังปืนลั่น ยังไม่ยอมไปอีกร้องเพลง
ว่า
เออเพลงประจำบ้านเกิด
ห่วยห่าน เพลงประจำบ้านเกิด
แม่นแล้ว
เพลงหยัง
กระตรึม
กันตึม ไม่เพลงดังตัวนี้แม่ เอานำเลยหัวหน้า
มันเถอะกับพวกเก้าโคยมันเนี่ยโคยมาเนี่ย ยาเสพติดก็ลองเกิดทางเกียร์กฎหมายตามจับก็เมียนรู้โดยคะเนียระวังอ้อยเอียกันร่างใส่ตามจะ
เอ้า
ขอวิงวอนวัยรุ่นหนุ่มสาวผมชอบดมกาวก็ขอให้เล่งตัว หมู่เล่นกีฬาก็พัฒนาขนมซอให้มีความสุขกันร่างโปรดร่างใส
เป็นแต่เป็นโรคปอดตายไหม เจ้าหน้าที่ก็ได้ คือบักแล่นตำต้นกล้วยอีหลี
คนละคน
โอ้ ยินดีต้อนรับ30,000